สวัสดีค่ะมณิกาได้มาถวายเงินให้กับพระอาจารย์บุญมาเนาะคะของพี่ออมคนึงนิดนะคะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพิ่นก็ได้ฝากมาตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะหนูก็บ่ได้มีเวลา พระอาจารย์เพิ่นก็บ่อยู่ก็เลยถามครูบนินครูบนินบอกพระอาจารย์อยู่ข้างบนบ่มีหมู่ขึ้นนะคะสิฝากครูบนินขึ้นไปให้พระอาจารย์บุญมานะคะ เป็นเงินสามพันบาทนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่ออมคนึงนิดนะคะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ กาสาธุบุญนำ พี่ออมนะคะ อ๋อเชียงราย ขนาดเขียนให้ยังอ่านผิดนะคะ ไปไปหาครูบนินก่อน ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ เงิน สามพันบาทนะคะ ของพี่ออมคนึงนิดนะคะ ฝากให้ พระอาจารย์บุญมานะคะ ค่ะไป ค่ะพระอาจารย์ ครูบนินค่ะนิมนต์ค่ะ ค่ะสามพันบาทนะคะแม่ ค่ะกราบขอบพระคุณพี่คนึงนิดเด้อ ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเงินของพี่คนึงนิดนะคะแม่ สามพันบาทนะคะถวายให้พระอาจารย์ หลวงพี่นินไปให้พระอาจารย์บุญมานะคะ สาธุบุญกับพี่ออมคนึงนิดเด้อ
สาธุ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง
สาธุ ค่ะสาธุสาธุสาธุกับพี่ออมเนอะค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ